นี่ทราบกันไหมคะว่าคนไทยเนี่ยมีอัตราเสียชีวิตจากโรคอ้วนสูงถึง สองหมื่น คนต่อปีเลยนะคะ
อือหือสองหมื่นเลย
สูงมากค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับ แสดงว่าพฤติกรรมการกินทุกวันนี้น่าจะเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ เขาวิจัยกันมาเลยว่าเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคเนี่ยนะคะ เปลี่ยนไปมากชอบรับประทานอาหารไขมันสูง
อืม
หวานจัดเค็มจัดแล้วก็เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะๆน้ำตาลสูงๆค่ะ รวมถึงไม่ยอมออกกำลังกายกันด้วย
จริง ๆ แล้วการดูแลสุขภาพเนี่ยมันสำคัญมาก แล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ
ค่ะ
ขอให้เราทานอาหารครบ ห้า หมู่ เลือกกินสิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยแค่นั้นเนี่ยสุขภาพก็ดีแล้วคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ ออกกำลังกายนอกจากจะดีต่อสุขภาพร่างกายของเราแล้ว
ครับ
สุขภาพก็ดีด้วย แล้วก็ความอ่อนเยาว์ด้วยค่ะ
วันนี้เราเจาะลึกกันครับ เรื่องของน้องชายโดยเฉพาะ
น่าสนใจมากๆ พลาดไม่ได้นะคะ
เพราะว่าเรามีแฟนรักมากมีผู้ชายคนโอ้โหเดินหน้าจีบใหญ่เลย
ครับผม
เราทำไงครับ
ถ้าผู้หญิงเล่นด้วย
ค่ะ
เราก็จะเป็นฝ่ายชายถ้าผู้หญิงไม่เล่นด้วย เราก็ต้องเคลียร์ครับไม่รู้เรื่องก็ยาวอะครับ
อ๋อ
วัยรุ่นหลายรายเข้าใจผิดว่าถ้าโชกโชนแล้วเส้นสองสลึงจะต้องขาด มันมักจะแค่ฉีกฉีกพอไปมีเซ็กปริฉีกขาดอีกไม่กล้าที่จะมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
วิธีแก้ไขนะฮะถ้าไม่อยากขลิบก็แค่